ยแม่ยิงน่ะ
ค่ะ อืม
ก็บ่ได้ไกลบ้าน
ไปนอนเอานี่ย่างมาบอกเลยบ่
อัน แม่นนอนลงนี่ถ้าเพิ่นประมาณทุ่มทุ่มกว่าสิมาบอกเลย ถ้านอนถ้าบ่นอนในเวลานั้น เป็นขอนแจ้งบ่เด้
ครับเบิดคืนเลย
อันนี้คืออยู่ผาเสวยบ่ครูบา
แม่น
ผีผาเสวยนี่บ่ค่ะ
แม่นอุ้ย
อืม เพิ่นเคยใหายจักงวดติดค่ะ
พี่ครูบาเบาที่เลขหางวดพู้นแหล้ว
โอ้ห้างวดติด FC
ก็ยังว่ามันอันนั้นก็ไปเสียน้ำพระเจ้าไปบากันยังว่าชุ่มไปนำนี่แหละบาจัก
บ่ได้ไปแก้บนให้เพิ่น
แม่น
ครับ
ไปนอนเอาย่างมาบอกโลดนั่นก็ได้บอกเป็นโตเลยดิส่วนมากไม่ยิงดอกบอก ทางนั้น
ค่ะ
ผู้ชายนี่บ่ได้บอกเด้มีแต่แม่ยิงมาบอก ผู้ชายนั่นมาหับซื่อๆไหมตาบุญดำ
ครับ
แต่ว่าแม่ยิงนี่เขาได้มานี่โอ้ยบอก บอกเป็นโตโลด
คันผู้ยิ่งมานี่ผู้ยิ่งสิมาบอกเป็นโตแมันบอกครูบา
แม่นมาบอกเลขโดยตรง
ก็คือผีผู้ยิ่งผีพาเสวยผู้ยิ่งนี่บ่
แม่นบ่ได้มาขออย่างใดมาเพิ่นมากับเพิ่น
มาบอกอย่างเดียว
แม่นมาก็คุยนำแล้วก็บอกเลยเด้
แต่ แต่ว่าผู้ชายนี่เอิ้นไปกินหันกินนี่
แม่นผู้ชายนี่สิ
เอิ้นไปกินหันกินนี่บ่
อืม หับไปกินหันกินนี่ไหม
แต่ว่าผู้ยิ่งนี่สิเป็นผู้บอก
แม่นแต่ว่าไปกินไปหยังนี่บ่มีเด้แม่ย่าแม่ยิงน่ะ
ค่ะ
ถ้าไปมานี่
อ๋อแต่มาแล้วคือหางวดติดแม่นบ่ครูบาเคยติดต่อกันนี่
สองงวด ปีก่อนพูนปี
อื
แต่ปีห้าหกพุ่น
ม ค่ะ
อ๋อ
หกแปดนี่ปีที่สามนี่
ครับ ที่ต้นกระบกนั่นนะครับ
แม่น
อืม
แต่ว่ายามกินยามหยังบ่มีแม่ยิงดอกบ่เห็นบ่เห็นแม่เด็กน้อยก็บ่มียามเขาเจ้าพากินน่ะแหม
ครับ
มีแต่ผู้ชายหากมีแต่คือคนใต้นี่แต่ว่าคำ
คนผิวเข้ม ผิวดำ
แม่นคำยามมาบอกเลขบอกหยังนี่สิเห็นแม่ย่าแม่ยิง เห็นเด็กๆเด็กๆเด็กน้อยมาไหมเขาจะคุยกันมาแม่มแม่มดอกคุยกันมามาบอกโอ้ครูบาได้บ่เป็นธรรมดาเนาะฉันก็บ่อยู่ทำที่ดอกนี่
อืม
อยู่นี่นั่นบอกอยู่บอกสองงวดสามงวดแล้วก็หยุดเห็นไหม
ครับ
บ่ค่อยต่อเนื่องแต่ว่าอยู่พุ่นไปขอได้โลดตะกี้ครูบาไปนอนเด้ไปนอนเอาฉันเขาบ่อยากให้ครูบาไปวัดที่ว่านี่แหล้วยังครูอยู่หันยังเว้าไงเรายังบ่กล้าเอาเนาะเราก็ยังบ่กล้าไปนอน
อยู่ตรงไหนครับ
เอาวัดที่ครูบาว่าวัดหัวกะโหลกอันนี้ไหม
อ๋อ ครับครับครับ
เราเลย
อยู่พูดหน่อยครับนี่แหม
พวกหน่อยเทมงคลน่ะบอก
ได้ยิน
แม่นนี่
ได้ยิน
อ๋ออันนี้คู่บ่าวน่ะ
นะผม บ่แม่นน่ะไอ้วัดหัวกะโหลกนั่นนะที่เขามาจากบนเขาแหม
ได้ยินแต่เทินเว้า
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่ม้ากัดนะข้างบนนั่น
โอ้ ไอ้ที่มันหม้อสูงๆน่ะบอก
อยู่วัดไต่นะอยู่วัดลางอืมนั่นล่ะ
เออนั่นล่ะเอออยู่ข้างล่างค่ะ
แม่นแต่ได้เขาเว้าน่ะแต่ว่า
นั่นน่ะเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นนิมนต์ครูบาไปนอนเอาเลย
อ๋อ บอกโอ
แฮงสะด้วกแล้วทางก็ง่ายง่ายครูบา มันเป็นถนนคอนกรีตเข้าไป
ทางนั้นหลังจากลงหมอมาจักหน่อยนะ
มันมันเป็นถ้ำอันนั้น ถ้ำอันนั้นคนเขาคนไปนอนบ่ได้ดอกว่าซั่น
เห็นอยู่เห็นอยู่อยู่ฝั่งซ้ายเห็นบ่
แม่น
เราเห็นอยู่
มีประตูโค้งเขาผมจ้ะ
เออนั่นล่ะเห็นอยู่
ก่อนจะถึงอันน่ะ
ไปเมื่อใดก็ได้คำไปนี่โทรบอกตาทูนเพราะว่าตาทูนเพิ่นเพิ่นค้ำอยู่หั่นนะ
ครับ
แต่ว่าตาทูนว่ามานอนเมื่อใดก็ได้ว่าซั่นครูบาก็เลยว่าโอ้ครูบาคือยังบ่มีรถนอนว่ะเขาจะให้ไปแต่งวดก่อนครูบาก็ว่าครูบาได้เลขแล้วครูบาเว้า26กับ420ครูบาเว้า
ครับ
ครูบาก็เว้าจังซี่ครูบาบ่ไปแล้วได้แล้วว่ะไปก็เป็นงวดนะครูบาเว้าไปบ่กับตาบุญธรรมไปนอนบ่ตาบุญธรรมมาเออ
ได้อยู่ครับผมไปได้อยู่เพราะว่ามันไกลบ้านผม มันไกลบ้านผม ก็เลยมันกอกไปนิดเดียว
แต่ แต่ว่าอาจารย์นั่นเราบ่กล้าเข้าไปนอนในหั่น
ก็มันมันส้นกล้วยเห็นไหมครับ มันส้นกล้วยเลี้ยวซ้าย
แม่นสิขึ้นบ้านเก้งเนาะ
ครับ มันมันยังมาถึงมันแจ้ง
บ่ถึงแล้วมันอยู่เครื่องกลางบ้านสวนกล้วยกับบ้านเก้งเนาะ
ครับ ทางถนนเอ่อเป็นคอนกรีตถนนดี
หาเพิ่นให้สามตัวเป็นไปได้นะ
ครับ
<laughs> แสวงหาเนาะแส
ครับ
แนว
ค่ะอยู่ฝั่งซ้ายนะบ่
หาเนาะ
แม่นที่เฮามามาจากเขาสูงอันนี้
เอาเป็นพูนสกโลกแหมคือ
อ่า
เห็นบอก
โพนนั่นน่ะ
ต้นน่ะเป็นคนถ่วงที่ว่า
เออเห็นเห็น
หัวกะโหลกอะนะ
เออนั่นล่ะ
เพิ่นเฮ็ดหัวกะโหลกขาวๆหันออกมาถนนนั่นน่ะ
ครับ แม่นครับ
จ้ะ
กูว่าก็บ่เคยไปจักเทื่อนี่ก็เจ้าของก็ชวนไปนี่
ผมรู้จักทางอยู่เพราะว่ามันมันมีประตูโค้งเขาเลยทางเขาน่ะติดจากถนนใหญ่
เห็นอยู่อยู่ฝั่งซ้าย
อ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือ
หาเพิ่นให้สามตัวก็เป็นไปได้ห้อยลังมา
ทางไปวัดป่านาขามนะบ่
มันมีทางเข้าอยู่เด้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
อันเดียวกัน
อันนั้นแล้วมันทางเขาหันแล้วมันมีสองมันมีอยู่สองวัดอยู่หันเนาะครูบา
อ่า
ครูบาก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อถามครูบานี่
เอามันมีสองวัด
ก็วัดหัวกะโหลกมันก็วัดแรกนะครับข้างบนน่ะกับปีอีกวัดหนึ่งที่พระสีทองเห็นไหมอัน
เออนั่นล่ะ
ว่า
เออเข้าใจ
นี้ครูบามันจะไปนอนที่วัดหัวกะโหลกอันนี้
โอ้เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจแล้ว ว่าไกลๆหนึ่งเนาะ
ถึงว่าเขาเจ้าอยากให้ไปแต่งวดเมื่อกี้ครูบาว่าได้เลขครูบาเลยบ่ไป ไปก็สิไปงวดนี้ละแต่ว่าคันสิมาแล้วโทรบอกเด้อว่าซั่นว่าห่วยว่ะครูบาเพิ่นยากนำรถนี่แหมแนวขับบ่ขับมันแล้วครูบาก็เลยบ่แน่เด้หาเพิ่นให้สามตัวหกตัวก็เป็นไปได้เด้
ครับ
ค่ะ
ว่างบ่เคยว่างบ่เคยไปนี่อยากแม่นอยู่เด้เจ้าคุณทำไหม
เพื่อเพิ่นให้โชคเนาะครับ ครับ
ถ้าเพิ่นเป็นเลขนี่
วันที่สิบมันเป็นวันพระเด้พระใหญ่
บอก มันพระใหญ่บอก
แม่
อยากแม่นอยู่เด้
อืมพระวันขึ้นทางขึ้น
อืมถ้าครูบาไปก็ถ้าเอาเลขน้ำบุญธรรมนี่แล้วเฮาเฮาก็นอนถ่ายอยู่เฮือนสำบายแท้
เนาะ แม่
เฮาถ่าเอาแตะเลขอย่างเดียว
ปล่อย
เอาบ่ไปอุดรบ่ม่วน
ปล่อยมันพากันไป
ไปอยู่ค่ะ
บ่พากันไปอุดรบ่
ยังว่าทันได้ไปค่ะ
ปล่อยมันพากันไป
ไปได้อยู่แต่ว่าจะตังช่วงนี้อยู่เฮือนก่อนสักคราว
ก่อนจะไปนอนก็ไหว้ต้นกระบอกก่อนเนาะครูบาเนาะมองเพิ่นให้โชคเนาะสองงวดเนาะ
อืม
ไปเดินสายอยู่เอาทางเฮาสะก่อนเก็บสะก่อนเก็บงานก่อน
แปลต้นกระบอกซะก่อนก่อนอื่น เพราะว่าเพิ่นให้มาสองงวดเพื่อเพิ่นให้ต่อเนื่อง
นั่นแล้ว
ถ้าครูบาบ่ได้เป็นตัวเป็นตนนี่ครูบาบ่บอกเด้ครูบาบ่ไล่ไปเด้ต้องได้เป็นตัวนะจนเห็นเป็นตัวนะครูบายังว่า
บอก
ครับ
ถ้าถ้าได้นี่ต้องเอาเป็นโตเลยแมันบอกครูบา
แม่นซั่นสิมาฝันโอ้ยเป็นปัญหานี่โอ้ยครูบาบ่เอาเด้ ต้องเอาเป็นโตนะคือไปขอครูบาเห็นสองศูนย์ครูบาก็ว่าสองศูนย์
ค่ะ
ว่า
ถ้าบ่ได้เป็นโตนี่คือบ่เอาเนาะครูบาเนาะ
แม่นเขาบ่เห็นครูบาก็ว่าบ่เห็นไม่สองหกน่ะฝันอยู่นี่ก็ยังว่าโอ้คือคักที่สองหกสองบอกคักแท้ว่ะ
ครับ
โอ้ยบ่แม่นเว้าว่ะ
แต้มเดียวนึงเนาะค่ะสองห้าห้าสอง
นี่แหละอยู่นี่น่ะจะบอกขึ้นบอกลงสิแหละ
ครับ
คำบอกถืองวดสองงวดแล้วผัดจะเพี้ยนไปไหมครูบาก็แม่น
แต้มหนึ่ง บ่ขึ้นก็ลง
แม่น
ครับ
ครูบาก็โอ้ยตายตายเนี่ยไปว่ามันแน่นอนรอด
เอามองเป๊ะๆเนาะครูบาเนาะ
เฮ้ยออกมาก็ถามเงินรถนะ
ครับ
ปาดน้ำหลังได้นี่ มันเป็นออกห้าสองมันดิจ้ะ
ค่ะ
โอ้ยตายเลยบาทนี่วะ
เอาไป
ครูบานี่จังว่าพุ่นแหล้วจังสิได้ไปให้รถบ้างไปก่อน
บ่ปิดแล้ว แล้วล่ะ
ตอนรถว่างเนาะครูบาเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นก็จะทำนาจะให้คือเก่าอยู่
ไปก็ได้ล่ะครูบาไปไปบ่คือหมู่เด้
ครับ
ครูบาไป ไปขอใส่ครูบาอยากได้รถตัว
ค่ะ
ไปขอนะขอใส่ก็อยาก
วงกลม
อยากได้รถ
โอ้พี่น้องบ้านก็สิถือหลายเนาะครูบาเนาะเขียนให้จะๆเลย
ไม่ถ้าถ้าถ้าเขาบ่ลืมก็ถือเพราะว่าครูบาไปแต่หัวปีเนาะ
สองศูนย์กับสี่ศูนย์
ไปแต่หัวปีเลยเนาะไป
กับสองหกบอกครูบาเขียนให้เป็นจักตัว
บ่สองหกบ่ได้ได้อยู่หั่นเด้มาฝันอยู่นี่สองหก
บอกครับ ครับ
อืม
ได้เท่าสองศูนย์กับสี่ศูนย์
อ่ะอันเขียนให้พวกย่ายไหมครับ อยู่บ้านนั่นนะ
นั่นล่ะโอ้อยู่พี่มันต้องเสื้อพี่บ่
ครับ ทุ่งเชือกนะครับ
ก็เขียนให้สองครูบาก็ซื้อแต่นั่นแหละสี่สองศูนย์ศูนย์สองสี่กับสองหกเท่านั้นครูบาซื้อ
ครับ
แต่ก็เจ้าก็เจ้าถืออยู่แล้วเพราะว่ามันเลขคู่เดียวหนึง
ครับ
แต่บุญธรรมเอาลอตเตอรี่ไปให้เราอีกเราเฮงมั่นใจเราก็นั่นแล้วแหละ
ครับ สองศูนย์ <laughs> ว่ายายก็สิดีใจนะครับเนาะ
เดี๋ยวดีๆก็ได้โชคเนาะ
แต่ว่าหน้าเราน่ะก็แม่นเด้แต่บุญธรรมครูบาเคย
บุญ
เราอยู่ไสค่ะเดี๋ยวนี้
เป็น บ้านทุ่งเสือกนี่
ที่ลงอ่าภูเขาทำสมุนผ้าไปหมู่บ้านแหลกเลย
มันมีน้ำบ่อ
ครับ
น้ำบ่อดั้งเดิมพุ่นล่ะบัดนี้จักสมัยใดเนี่ยมันมีต้นมะขามอยู่หั่น
ต้นมะขามใหญ่เลย
มะขามน่ะจักเกิดบ่ใหญ่แต่ว่ามันหัก <coughs> อายุมันหลายครูบาเคยไปขออุ้ยถูกตะกี้ครูบาอยู่ทางผมครูบาก็ไปขอถูกเด้อยู่แถวนั้นก็ได้ครูบาสิไปอยู่รอรถอยู่รถว่าง
ครับ รอรถ
มันบ่มันบ่ได้หลายโตดอกไปขอขอเพิ่นก็ให้มาโลดถ้าเพิ่นสิให้เพิ่นก็ขึ้นให้เบิ่งโลดนะ
อืมบ่ว่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เหลือที่ใต้ซอส
ขึ้นก็คือแม่นโลด ซื้อโลดนั่นแหมแต่ว่าล่างบนนั่นครูบาบ่จักเด้สิกลับบ่กลับบ่จักเขียนให้จังไดก็ซื้อจังซั่นคือเมื่อกี้นี่เขียนให้20เลขออกยากเด้เลข20น่ะ
แล้ว อ๋อรอจังหวะรถว่างสิพาครูบาไป
อืม เพิ่งมาออกนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
แม่นนี่นี่เพิ่งออกนี่20
ค่ะ
อืม
เลขเป็นเลขออกยากตัวเพิ่นให้แต่ว่างวดนี้จักสิได้ตัวใดแล้วครูบายังบ่จักคือกันแต่หากฝันดีแล้วนะฝันว่าเพิ่นมาชวนไปเพิ่นเอารถมารับไป
กินนั่นกินนี่เนาะค่ะ
ก็ไปพุ่นละว่างเก้าพุ่นละ
ครับ
ไปจนจื้อได้ว่าซั่นอันไปในฝันนี่ก็ได้
ค่ะ
ทางเที่ยวเลยเนาะ
พระเจ้าพาไปหักมาหับเอามอเตอร์ไซค์ตลอดบ่เคยเอารถใหญ่เด้มีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับคนดำผู้ชายดำๆดอกว่าไงคล้ายๆกับคนคล้ายๆกับคนใต้นี่ไหม
คนโบราณบ่ค่ะ
ครับ
บ่คือคนเฮานี่ แต่ว่า <laughs> นี่คือคนใต้นี่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ว่า
รูปสีออกสีดำๆครับ
ออกคือคนใกล้ทะเลจังซั่นนะอยากออกดำๆสูงๆจังซั่นนะ
อ๋อดำใหญ่จั่งซี้บ่ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็บ่แม่นว่าคนโบราณเด้เป็นคนเฮานี่ล่ะแต่ว่าคนคือคนภาคใต้นี่
ค่ะ
เรามาหับเอาน่ะผู้มาหับน่ะว่าต่อไปไม่เขาเราบอกนี่ว่าต้องซื้อตัวใดซื้อ <laughs> ซื้อเอาอยู่หันรถออกแท้ <coughs> ออกบ่มีนั่นเลยแหละ
ครูบามั่นใจเลยเนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้ยครูครูครูบาไปเอามานี่สามปีแล้วเนาะแม่นเว้าเด้
ค่ะ
ว่าไปเอามาถึกไปเอางวดนั่นหางวดพุ่นไปเอาปีแรกหางวด
ต้นกระบอกนี่บ่ครับ
แม่นมันสิมีทางใต้อีกเด้น้ำบ่อบ่มันมาเสียมาเสียน้ำ
อืม ครับ บ้าไหวบ่ไปแก้บน
แม่นเสียน้ำตะโน
หัวหมู เงินบ่พอซื้อหัวหมูบ่ครับ
บอกงวดปีแรกมาพลาดพลาดน้ำตะโนเด้
ครับ
ไปนอนเอาเลยแต่บุญธรรมใกล้ๆว่าถ้าครูบาไปขอน่ะคำเรียกที่เธอนี่ครูบามาฮอดครูบาฮู้จักรถ
ครับ
มันเป็นจะได้ค่ะครูบา
มันฮู้จักรถฮอดเมื่อนี่คือถามกันในสองงวดที่ผ่านมานี่ครูบายังว่าอุ๊ยมันวันที่หนึ่งนี่จังไดก็ถึงเลขว่ะครูบาเว้าเลยเด้
อืม มีอาการจังไดค่ะครูบาเด็กถึก
มันจังซี่แหละคือครูบาไปหาขอเป็นบ่ทั่วเทศทั่วแดนเนาะไปหมดเขาไม่ได้ถือนี่ พวกที่กับเจ้าให้เลขกับเจ้าสินำมาตัว เขาสิมาถ่ากินนะไหม เขาสิมาแสดงความยินดีนำว่าง่ายๆ
โอ
ครับ
้
อืม
เขาสิมาดีใจนำเฮาไหม คือจังมีคนว่าง่ายๆมามาซูนมาเล่นนำเฮาจังซี่
ค่ะ
แสดงว่าอั่นส้มผีนี่มาให้แสดงให้เห็นเลย
ครับ
แม่นมัน
ว่า
คล้ายๆกับว่าเขาเจ้ามาฮู้ว่าเฮาถูกเลขนะ
มาแบบ มายินดีนำเนาะ
ให้เลขถูก แม่นเขามา
ว่ามีโศกมีลาภสิมากินมาหยังนำมาเฮ็ดให้เห็น
แม่น ครูบาสิฮู้จักแล้วดอกมื้อนั้นว่าเมื่อกี้คือกันครูบานั่งเบิ่งอย่างเดียวเลยโอ้ยจังไดก็ถือ
แม่นบ่ค่ะ
<laughs> ขาก้อยแนว
ครับ
ว่าออก2 26แท้ๆล่างนี่ว่าบนนี่ต้อง420ว่ะดันออก20ล่าง
ก็ยังใคร
บนบนวัดออกสามสองห้าสามห้าสองโอ้สาม
แต้มเดียว
หกสองก็บ่เฮ้ย
สามหก
งวดก่อนคือกัน
ค่ะ
ที่มันออกแปดเจ็ดล่างเอ้ยกับอันศูนย์อันสามศูนย์เก้าครูบาก็เมื่อนั้นเมื่อเลขออกเนี่ยโอ้ย
ค่ะ
แม่นเว่าคือนานออกแท้เลยเนี่ยว่าเว่าอยู่ผู้เดียวย่างไปย่างมาอยู่นี่
ค่ะ
ยามไกลเลขสิออกคือจังมีคนมาสวนนี่ไหมนานออกหู้เลยว่าสิถือเมื่อนั้นน่ะ
ครับ
ครูบาสิฮู้ได้เด้แต่ว่านั่งเบิ่งก็คือออกเลยนะ
ค่ะ
ออกมาเปี้ยโลดแต่ว่าสิถือตัวถือยังบ่จักกันที่ว่าถือไหมนี่งวดนี่ครูบาก็ฮู้ว่าครูบาสิถือ
อืม วันนี้ก็ที่ถืออีกบ่ครูบา
แม่นเพราะพระเจ้ามาชวนไปอยากไปกินแล้วพระเจ้าให้ของมาแล้วนะเขาให้กินมาแล้วนะ
คือฝันแล้ว
แม่นแต่เขาบ่ได้ยังบ่ได้บอกเป็นตัวเลขเพราะว่าเราบ่ทันได้ไปไหม
ครับ ยังบ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะแต่เพิ่นมานิมนต์ไปชั้นนั่นชั้นนี้ซะก่อน
แม่น โอ้ยมาหับตลอด นี่มือเลขเลขออกปั๊บก็ฝันว่าเพิ่นมาหับรถ
ครับ
ค่ะ
หับไป ไปกินไปหยังไหมอ้อกลับมาส่งอ้าวถือเลขอีกนี่ครูบาว่า
ครับ
งวดสิมาถืออีกเลขนี่
ถือโต้งวดอีกแท้แมันบ่ค่ะ
ถือตัวแต่ฝันมา
ก็จะเป็นงวดที่สามเนาะครูบาเนาะ
ต้องถือ
เพราะว่าซุ่มที่มาอันเอ่อมาขอส่วนบุญเนี่ยจะคือเพิ่นมาอั่นแสดงความดีใจนำสิบ่ครูบา
แม่นเฮาไปขอเพิ่นเพิ่นให้ถือจังซี่
อืม
เพิ่นก็สิมาหาเฮาจังซี่แหมก็เว้าง่ายๆก็คือกันกับคนเฮานี่แหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
เว้าง่ายๆอืม
มาแสดงความดีใจเนาะครับเนาะ
ก็คือเฮาอั่น
บ่แน่เพิ่นก็อยาก
เฮ็ด
เอา
เฮ็ดบุญไป
บ่แม่น
อืมอยาก
เพิ่นก็
ครูบาว่ามื้อ
เพิ่นได้บุญ
มื้อเลขออกกับครูบาถือเลขหน่อยอยู่ไสคือกันครูบาสิเป็นจังซี่เด้อ
อืม
ถามรถซุมที่เคยไปนำครูบา ถ้าสิถือเลขมื้อสิถือเลขครูบาบอกเปิดโทรทัศน์เบิ่งเลย บอกคือถูก
อืม
อืม
ครับ
ครูบาดังย้อนจังซี่ล่ะสมัยแต่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
คำเลขสิออกเนี่ยครูบาไปขอมามันสิถือครูบาสิฮู้เลยมาเบิ่งเลยถามเงินเลยครูบา
ให้เปิดทีวีรอเลย
แม่นเบิ่งเลยแม่น
ท้ารับเงินบ่ครับ
จักได้ก็ถือสิบ่ครูบา
โอ้ยจังไดก็ออกบ่ล่างก็บนครูบาเว้าโลด
ครับ
ดีเด้
สรุปก็คืองวดนี้เป็นจังไดครูบายังเนาะ
โอ้ยยังบ่ทันได้ไปไสอยู่
แต่
แต่ว่าเพิ่น
ยังบ่ทัน
ว่าเพิ่น
มานิมนต์มาแล้ว
ได้ปิ้งอยู่ว่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาหา
แต่ว่าเพิ่นมาหาแล้วเนาะค่ะในฝันเนาะที่แน่ๆคือฝัน
เพิ่นมาชวนเพิ่นมาหับไปกินเลี้ยงกินหยังนำเพิ่นพุ่นน่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าอิหยังเพิ่นให้กิน แต่ว่าก็เป็นของเฮานี่แหละเป็นเนื้อเป็นหยังคือกันนี่ล่ะ
คันว่าได้กินนี่ครูบาว่ามั่นใจแมันบ่ค่ะ
ว่าไง ถูกก็แสดงว่าผีภูมิอยู่หั่นเพิ่นก็สิเพิ่นก็ถูกชะตากับครูบาจังซี้นะ
อืม ค่ะอ่ะ แสดงว่าผู้ไม่ถึกชะตากับครูบานะคะ แสดงว่างวดนี้ก็ให้ FC ยิ้มล่อไว้เลย ได้แน่นอนครูบามา
ว่าจะไปขอแต่เพิ่นให้ก็คือได้แล้วล่ะเนาะถูกแล้วล่ะเนาะซื้อแล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ว่าท่านได้ขอ คือว่าท่านได้ได้ตัวเลขเด้อพี่น้อง
บ่ทันได้ไปไสแล้วเดี๋ยวนี้ยังซื่อๆอยู่น่ะ
ค่ะ